พาเด็กน้อยมาเก็บบักเหลี่ยม บู๊ บักเหลี่ยมมันหน่วยใหญ่แท้ล่ะต้นเนี่ย เบิ่ง บักเหลี่ยมต้นหน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้องเนี่ย ฝนดันซามัน เอาเก็บแล้วตัวเล็กนี่ นี่ นี่ แล้วก็คู่มาใส่แล้ว เร็ว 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 เนี่ย โอ้ บักเหลี่ยมต้นนี้หน่วยใหญ่ เนี่ย เบิ่งนำแม่ หน่วยใหญ่ใหญ่ เอา เบิ่งต้นนี้ดูค่ะ เฮ้ย เบิ่งบักเหลี่ยมเลยพี่น้อง เอา
เอ้ย อะไร
ป๊าด บักเหลี่ยมแม่พี่น้อง
แย่ง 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 แย่ง
แย่ง แย่ง แย่ง เบิ่งพี่น้อง ให้เบิ่งบักเหลี่ยมค่ะ พากินคาต้นเลยเหรอ มีน่ะ มันหมักดินซื่อๆ เด้พี่น้องนี่ ทองคำ พาขึ้นโคกคือเก่าค่ะ เบิ่งไทย สิพาไทยเบิ่งบักเหลี่ยมค่ะ เบิ่งนำแม่ค่ะ บักเหลี่ยม เบิ่งเนาะ บักเหลี่ยมเนาะ นี่ค่ะ บักเหลี่ยม ตัวเล็ก มาเบิ่งเร็ว โอ้ บักเหลี่ยมพี่น้อง เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่
โอ้โห
โอ้ โอ้โห แต่ว่าใจต้นบ่หันสิหน่วยใหญ่กว่าต้นนี้เนาะ โอ้ พี่น้อง เอาละ พูดอะไรยังล่นเรื่อยๆ อยู่ เดี๋ยวป้าหมวยสิพาให้กินพร้อมครับ เดี๋ยวป้าหมวยหาน้ำจิ้มก่อน
หาน้ำ
เดี๋ยวน้องเหมยแล้วๆ ข้างหลังแผ่หลายคัก คุณนะคะ หน่วยบักเหลี่ยมครับ แต่บักหลาบ่ได้เกิด ถ้าป้าหมวยเด็กน้อยอยู่ท่อบักหลานี่แหละ ป้าหมวยมากินกับ
ป้าไอ้เหมยอะ
ย่าดอนกับผู้น้อยอ่ะ นี่แหละ มึงป้าหมวยสิ มึงค่ะบักเหลี่ยม เอามีดมาพร้อม
เดี๋ยวว่าท่านได้เกิด
เวลากับบ้านที่เกิดคือกันครับ เอาบอกพี่น้องเนี่ยเอามาหยังค่ะ
มาเก็บบักเหลี่ยมค่ะ
เก็บบักเหลี่ยม
เก็บบักเหลี่ยมค่ะ
เก็บบักเหลี่ยมเด้อพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ค่ะ พาเด็กน้อยมากินโคก เก็บบักเหลี่ยม
เก็บบักเหลี่ยม
เก็บบักเหลี่ยมค่ะ สิพาบักเหลี่ยมไปกินเด้อครับเด้อ พาบักเหลี่ยม เอาไปให้ท่านผู้ชมเบิ่ง โอ้ บักเหลี่ยมไป นี่ค่ะ แกะแล้วจะเป็นแบบนี้ ให้ไปแกะให้พี่น้องกินเบิ่งไป ขนมบ้านนอกเขาพี่น้อง ก็ต้องหาซื้อยาก เป็นเด็กน้อยกินได้นี่ละขนมอ่ะ นี่ค่ะ บักเหลี่ยม <laughs> เหลี่ยมค่ะ เต็มเลย แกะได้บ่ครับคุณน้อย
แกะได้ครับ
โอ้ เก่งจังเลยค่ะ ถ้าไม่หักบอกป้าหมวยนะ เฮ็ดใหม่อันใด ยังแซ่บเลย มันดีดีพี่น้อง สมัยผู้เฒ่าเพิ่นสิเอาไปเนียงข้าวเด้ค่ะ เขาบ่มีน้ำล้างเนาะ น้ำล้างแจ้งแจ้งแจ้ง ฟันป๊อกป๊อกป๊อก
ว่าเขาสิเก็บไป
อย่ามาใส่แล้วให้มันเต็มจ้ะ เอาไปล้างน้ำ เอาไปกินที่เชียงนะ
หวานจุ้ย
ใส่ <laughs> หวานจุ้ยๆ เลยเหรอ มันมันนะเนี่ย มันออก มันๆ แล้วก็ออกรสหวานค่ะพี่น้อง พอเขากินรสชาติมันสิเป็นออกมันๆ แล้วก็หวาน เบิ่งแน่น้องเหมยพุ่น ใส่น้องเหมย เอาก็คู่เดียวเตี่ย พุ่นน่ะพี่น้อง เบิ่งได้ไหม บักเหลี่ยมค่ะ เคยกินบ่น้อ เด็กบ้านนอกนี่ค่ะ พากันกินบักเหลี่ยมซี่ล่ะพี่น้อง อ่ะ เอาอีกก็น้องเหมยเอา เสียดายมัน เอากับคู่มันน้อยๆ พอเอาอ่ะ อ้าว เอาเต็มๆ เด้อ
ไปกันเลย
ไปเลย
อ้าว บักเหลี่ยมเนี่ย
ไปเลยค่ะ เอาเท
เทเลย
ค่ะ เทเลย มันเป็นแบบไหน มันสิลอยบ่ ลอยบ่ มีน่ะ เอาเก็บใส่ไอ้ <laughs> ถึงแม้มันสิบ่จม มันจม เห็นเบิดบ่
ไปแล้วจ้า เก็บบักเหลี่ยมเด้อ บักเหลี่ยมมันอยู่หลุมพี่เบิด
นี่ค่ะ มาล้างบักเหลี่ยม ใส่เบิ่งน้องเหมยทางเขาปลาหลายบ่ค่ะ
หลายบ่ค่ะ ไปค่ะ แล้วก็ปลาไหลไปพุ่น
ใส่เบิ่ง ให้พี่น้องเขาเบิ่งนะ ใส่ค่ะ
นี่ค่ะปลาค่อปลา
ใส่เบิ่ง
อุ้ย ปลาค่อใหญ่
ใส่ ใส่ค่ะ
เต็มเลย
ไหนดูซิ อู้ ให้พี่น้องเบิ่งทางเขาค่ะ เอาไปจมข้างท้ายให้พี่น้องเขาเบิ่งเอา เบิ่งหลายอยู่ ทางปลาเบิ่งแน่พี่น้อง อู้ ปลาเข็งก็มีค่ะ ส่วนมากก็สิมีปลาหยังก็ ปลากระเดิดติ
ปลาอีเดิด
ปลากระเดิด แล้วก็ปลาเข็ง เห็นปะ
โอ้
ปลาเข็งเข็งจม
นี่มีหอยวะ โอ้ย เหี่ยไปแล้ว
ไปแล้ว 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 ไปแล้ว
มันมาพี่แก
ไปแล้ว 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 เอาไฟมา เอาบักหลามาเก็บแล้ว
นี่
เก็บปลาแล้วครับ
เอาพี่อีก
เก็บปลาครับ
ปลาค่อน้อยก็มี
ค่ะ เรามาเก็บปลาครับผม
อยากเก็บปลา
เอาไปเล่นน้ำซั่นไป
เล่นน้ำทางพุ่น
ค่ะ แล้วแต่สิเล่นล่ะค่ะ แล้วแต่ไปเหยียบน้ำ อย่าถืกหัวกันเด้อค่ะ เก็บปลาค่ะ มาเก็บปลาซอยแน่เด้อ ปลาหลายหลายค่ะ ปลาใส่ถัง มื้อวานนี้ปลาบืนเนาะ มื้อนี้บ่บืน มื้อนี้ลงทางค่ะ มื้อวานนี้ปลาบืน เพราะว่ามันฝนรินมันเลยบืน หลานน้อยก็มักเล่นน้ำ
แต่คือน้ำดิน
ผู้ใดอยากหมกปลามาเอาเด้อ ที่นาสาวหมวยจ้า อุ๊ย ไปแล้ว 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 เร็ว เร็ว เร็ว
คือบ่เอาแงบใส่วะ
เอาหยังก็ครับ
แงบบ้านคือบ่เอามา
เอาหยังก็
แงบ แงบลักปลา
มันคือหยังอ่ะ
แงบ แงบ แงบ
มันคือหยังครับ แงบน่ะ
แงบลักปลา ลักปลา
สาวหมวยบ่รู้จักเนาะ บ่มีว่ากุ้ง
ที่พ่อไปลักปลาให้บ้านน่ะ
เขาเอิ้นหยังล่ะ
แงบ
โอ้
แงบ
สาวหมวยบ่รู้จักเนาะ ของติ
แงบลักปลา
ไสติ
เนี่ยลักปลานี่เนี่ย
โอ้ ว่าซั่นติครับ สาวหมวยบ่รู้จักเนาะครับ ไปดักปลาติ
ลัก
โอ้ บ่รู้จักนำเนาะครับ
เฮือนครัวถอน เฮือนครัวไอ้ถอน ปลาใหญ่มา
ติ
เฮือนครัว เพราะว่าเป็นเฮือนครัวไอ้ถอน เฮือนครัวเป็น
เว้ารวบติ เว้ารวบติค่ะ เบิดไป เอามาเห็นเบิดแล้ว อยู่ใต้บ่ทันได้เบิดที่สาว
เอาไว้นะ เอาไว้
ฮะ
เอาไว้
อย่าเลียนแบบนั้นค่ะ มันสิถืกกุ้งตา ให้พี่น้องเขาเบิ่ง
นี่ปลามาอีกแล้วเด้อ
นี่ค่ะ
โอ้ ปลาก็มาบ่หลายดอก ปลาก็ได้
ฮะ
นี่ ปลามาอีก
มื้อนี้น้ำบ่ไหล
น้ำบ่ไหลแฮง
น้ำบ่ไหลแฮงมื้อนี้ มื้อวานนี้ปลาบืนเนาะ ยังหลายเลย ปลาบืนแฮงมื้อวานเนี่ย ปลาเข็งน้อย ปลากระเดิด
ยับ ยับปลาหมวยมา
ปลาค่อน้อย
ติดตมนะ วุ้นวุ้น
โอ้ มื้อเช้านี้ติดตม
ติดตม รถล้มเนาะ เหยียบรถล้ม
มื้อเช้าติดตม ไป
ยังไม่ไปไหน
ครับผม ใช่ค่ะ พี่น้องเขาเบิ่ง ปลากระเดิดๆ
ปลากำลังมาเรื่อย
ปลากระเดิด ผู้ใดมักก้อยนี่แซ่บเลยเนาะพี่น้อง สำหรับผู้มักก้อยนะ เอาไปก้อยใส่บักกอก ใส่บักกอก ใส่มดแดง
ไปอีกแล้วปลาก็ได้ ดีอะ ขึ้นดิ นี่
เอาเรื่อยๆ ผู้ใดอยากกินก้อยปลากระเดิดค่ะ <laughs> ปลากระเดิดน้อยมาเด้อ ปลากระเดิดน้อย ดิ้นดังแดงสดๆ นี่ ผู้ใดอยากก้อยมาเด้อค่ะ
อยากก้อย
หมอลำศักดิ์สยามมาเอาไปก้อยเด้อ
กำลังเข้า กำลังเข้า
ครับผม
เท่าไหร่น้ำแล้วก็
มื้อเช้าก็ได้ไปเทื่อนึงแล้วพี่น้อง มื้อเช้ามายามไปเทื่อนึงแล้ว บักหล่าคือบ่ร้องเพลงให้แฟนคลับเบิ่งแหน่ครับ งัดตะงัดเบิ่งแหน่ ลืมงัดตะงัดติ เอาเต้นเบิ่งแหน่ เต้นหันหน้าไปเบิ่งแหน่ งัดตะงัดเบิ่งเร็ว เร็วๆ ครับ เร็ว ให้แฟนคลับเขาเบิ่งแหน่นะ แฟนคลับคิดฮอดบักหล่าเด้อ
มันใหญ่แล้ว มันใหญ่ซ้ำ
นะครับ มาดูเลยครับ สิพาไปแกงหน่อไม้ค่ะ เฮาได้หน่อไม้มื้อนี้ มื้อวานนี้ก็หมกปลา <laughs> มักคักน้ำอะเด็กน้อยอะ
ล้างตัวแล้วก็ไปเล่นพุ้น
ค่ะ ล้างตัวซะแล้ว ไป สิพาขึ้นไปนะ ไปค่ะ ไป ทองเหมย เอาเสี้ยเห็ดไปหว่านเฮาอะ เอาเสี้ยเห็ดใส่อันกะคุเขียวแล้วไปหด เป็นต้นยางนาเฮาเด้อ กินแล้วนี่ เปลี่ยนชุดแล้วติครับ อาบน้ำเปลี่ยนชุดแล้วติครับ
ครับ
สิแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง แต่หน่อไม้อยู่นานี่แหละค่ะ หน่อไม้สดๆ เลย แกงให้พี่น้อง สู่พี่สู่น้องกินกัน
นี่
บักหล่าไปเอาบักอึมาไป บักอึอยู่กระเป๋าเด้อ กระเป๋าเขาน่ะ
ไปพุ้นน่ะ
นี่ อยู่หั่นน่ะ อยู่เทิงข้างหน้าเด้อ เอาไว้สิปอกบักอึใส่น้ำเด้อครับเด้อ โอ้ย เก่งจ้ะ เก่งข้างหน้าเด้อครับเด้อ คนน้อยนี่ ขึ้นง่ายลงง่ายแล้วคนน้อย เอาถุงพายลงมาพร้อมแล้วครับ ถ้า ขะแยงโขงอยู่นะคะ ครับ โอ้ย เก่งจังเลย บักอือด้วยปุ้ยให้ แต่หวานหวานเลยพี่น้องนี่ บักอือมันพันธุ์ดี แต่ว่ามันแล้ง เสียมันตายก่อน ให้ปั้นข้าวให้เบิ่ง สู้เบิ่ง สู้ปั้นข้าว เอา หิวข้าวพี่น้อง แล้วเล่นน้ำ เล่นน้ำหลาย หิวข้าว <laughs> ตำส้มตำใส่ใบมะขามอ่อนค่ะ แซ่บแซ่บค่ะ ไปค่ะ ว้าว โอ้ กินได้อีหลีวะครับ <laughs> เก่งแต่ว่าครับ เก่ง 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 เก่ง
มากินบักเหลี่ยมนำหล่าเด้อ
แซ่บบ่ล่ะน่ะ แซ่บบ่ครับ ให้เบิ่ง ให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งแหน่ <laughs> ฝนตกอีกแล้วค่ะ ฝนตกอีกแล้ว มืดฟ้ามัวดินมาแล้ว จะพากลับบ้านแล้วค่ะ ไป ฮะ แล้วกลับบ้านแล้วค่ะ พาเด็กๆ กลับบ้านก่อนเด้อค่ะ